สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามแจ๋วพาเพื่อนๆมาชมท้องทุ่งนาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกรอบนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมทุ่งทานตะวันสวยๆนะคะ ตามมาชมกันได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วิวทิวทัศน์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือไม่ไกลจากเมืองเจนีวานะคะ ก็ชานเมืองของกรุงเจนีวานั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าท้องทุ่งนาสวิสนะคะ มันก็จะมีดอกทานตะวัน ไร่ข้าวโพด ข้าวบาเร่นะคะ และหลายอย่างสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ ในพื้นที่ใกล้ๆกันนะคะ เขาจะปลูกให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ เบื้องหลังของ การปลูกพืชนี้นะคะ ชาวนาสวิสเขาก็จะไม่ ปลูกพืชในพื้นที่เดียวกันนะคะ แต่ละปีเขาก็จะเปลี่ยนพืชนะคะ สมมุติว่าปีนี้เขาปลูกต้นทานตะวันนะคะ ปีหน้าเขาก็จะปลูกข้าวบาเล่หรือว่าข้าวโพดหรือพืชอย่างอื่นแทนนะคะ เพื่อปรับปรุงพื้นดินนะคะ เพื่อจะไม่ให้ดินเราเสียนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าสมมุติอย่างเมืองไทยใช่ไหมคะ ถ้าเปรียบเทียบกัน ถ้าชาวนาก็เป็นนาข้าวก็จะปลูกแต่ข้าวข้าวข้าวนะคะ โดยที่ใช้สารเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เท่าที่รู้มาเนาะ แต่ประเทศสวิตนะคะ เขาจะปรับ ดินนะคะ ให้มันปรับเปลี่ยนไปทุกปีเพื่อจะได้ใช้สารอาหารหรือว่าซากจากการเก็บเกี่ยวแล้วให้เป็นปรับ เป็นปุ๋ยเพื่อพื้นดินนะคะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ พืชพันธุ์เขาจะได้สวยงาม แต่จริงๆแล้วนะคะ ประเทศสวิตเขาก็จะใช้สารเคมีเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็จะมีกำ- กำหนดนะคะ กำหนดระยะเวลานะคะ เขาจะมีการพ่น ยานะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ เขาจะมีกำหนดว่า เออ ช่วงไหนที่เขาพ่นได้ ช่วงไหนที่เขาพ่นไม่ได้นะคะ เขาจะมีกฎหมายที่เคร่งครัดมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆ เวลาเราไปเก็บผักนะคะ ในแปลง แปลง ใกล้ๆกับที่เขาปลูกผักนะคะ เราสามารถไปเก็บได้อย่างมันมีผักขมขึ้นใกล้ๆต้นข้าวโพดหรือใกล้ต้นทานตะวันนะคะ คือพืชพวกนี้คือเขาจะไม่กินกันนะคะ แต่พวกเราคนไทยหรือคนเอเชียอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไปเก็บอย่างมาดามแจ๋วนี่ก็จะชอบไปเก็บนะคะ ใน ในไร่เขานะคะ แต่เราไม่ไปเอาผล ผลผลิตเขานะคะ เพราะว่าผลผลิตเขานี่ถ้าเราโดนจับ มันจะแพงมากนะ ถ้าเราไปขโมยเขานะคะ ตัดต้นหนึ่งค่าปรับเสียเป็น ห้าพัน แฟรงก์สวิสนะคะ แพงมากนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ ขึ้นสวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจะเห็นว่า ต้นข้าวโพดจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นทานตะวันใช่ไหมไร่ทานตะวันนะคะ เมื่อปีที่แล้วฝั่งนี้เขาจะปลูกเป็นข้าวบาเร่นะคะ เพราะว่ามาดามแจ๋วเคยมาเดินบ่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายของมาดามแจ๋วเนาะ ก็เดินออกกำลังกายเดินชมวิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักขมนะคะ ที่ขึ้นตามไร่ข้าวโพดเนาะ มาดามแจ๋วก็จะเก็บนะคะ อ่า อย่างที่มาดามแจ๋วบอกไปเนาะ ก็คือต้นผักขมที่ขึ้นตามไร่ข้าวโพดนี้ มันก็จะมียานะคะ เขาก็จะใส่ยาอยู่นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเอาฉีดยา แต่ว่ามันจะเป็นฉีด ช่วงที่จะเก็บผลผลิตใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ระยะเวลานะคะ มาดามแจ๋วจะรู้เพราะว่าเคยเดินไปแล้วก็เก็บ แล้วก็มีชาวนาเขาก็มาเตือนนะคะ ว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งเก็บนะ เพราะว่าฉันน่ะฉีดยาไปนะ ถ้าเธอเก็บไปเนี่ยผักทุกอย่างเธอต้องล้างให้สะอาดนะ เขา เขาก็บอกมานะคะ เราเก็บได้นะคะ ผัก แต่เราไม่ไปไม่ไปทำ ทำลายข้าวของเขาให้เสียหายนะคะ แล้วก็เขาก็อนุญาตให้เราเก็บนะคะ ไม่มีปัญหา มาดามแจ๋วก็เก็บผักขมนะคะ มานึ่งใส่ปลานะคะ ก็นี่ค่ะ ทุกๆปีก็จะไปเก็บได้ เขาก็ไม่ได้ว่านะคะ เขาอนุญาตให้เราเก็บได้นะคะ ผักขมก็จะเป็นเหมือนผักขมบ้านเรานะคะ เพื่อนๆ รสชาติก็จะเหมือนกันเลย สีสันก็จะเหมือนกันนะคะ รูปร่างก็จะเหมือนกันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างต้นพรุนโน่นะคะ ต้นพรุนนะคะ เรามันเกิดข้างทางนะคะ เราก็เก็บได้นะคะ เขาก็ไม่ห้ามนะคะ ใน ใน ในที่สาธารณะเราก็สามารถเก็บได้ แต่เราจะไม่ทำลายข้าวของนะคะ ไม่ทำลายต้นมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถเก็บได้ เขาไม่ห้ามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพรุนที่สุกแล้วนะคะ ส่วนมากมาดามแจ๋วก็จะเก็บตอนที่มันดิบเอาไปดองนะคะ ก็จะเหมือนพุทราดองเลยนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ สิ่งที่ดีๆของสวิตก็คือหน้าร้อนนี่มันน่าอยู่มากนะคะ วิวทิวทัศน์ก็สวยเป็นระบบระเบียบนะคะ ผลไม้ของกินก็เยอะแยะนะคะ วันๆหนึ่งก็ไปเดินเที่ยวก็จะได้ของกินมาเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ แต่บ้านเมืองเขาจะเป็นระบบระเบียบมากๆนะคะ เพื่อนๆ ต้นผุนลูกนี้ก็ดกมากเลยนะคะ วันนี้ก็เก็บเอาลูกสุกแล้วกัน รสชาติก็จะเป็นหวานอมเปรี้ยวนะคะ จะเปรี้ยวหน่อยๆก็อร่อยมากนะคะ มันก็จะเป็นยาระบายนะคะ เพราะว่าถ้าทานเยอะๆนะคะ ก็สามารถทำให้เราไปเข้าห้องน้ำโดยไม่ต้องใช้ยาขับถ่ายเลยนะคะ ไม่ต้องดีท็อกเลยนะคะ เข้าห้องน้ำสบายปรู๊ดเลยนะคะ อันนี้ค่ะ <laughs> ก็อร่อยนะคะ มาดามแจ๋วก็ชอบกิน แต่ต้นนี้ดกมากเลยค่ะ เกิดข้างทางนะคะ ดกดกมากเลยนะคะ สุกเต็มต้นละนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์สวยๆ แล้วก็พามาเก็บผลไม้ ป่านะคะ เป็นป่าแล้วกันเนาะ เพราะมันเกิดขึ้นข้างทางเนาะ อืม มันไม่ได้อยู่ในสวนของเขานะคะ อ่า ตามป่านี่ก็จะมีเยอะแยะเลยนะคะ ก็ช่วงหน้าร้อนก็จะดิกหน่อยก็จะมีราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็จะไปเก็บเห็ดกันนะคะ มีของกินมากมายนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาก็จะอนุรักษ์ธรรมชาติมากนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ต้องเคารพกติกาของประเทศเขานะคะ
พี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วได้ของกินหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คุณโน่นะคะเนาะ เต็มเลยค่ะกำลังสุกเนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างทางจ้ะ เบื้องต้นค่ะพี่น้องจ้ะ ต้นอยู่ข้างทางเนาะค่ะเนาะเกิดอยู่ข้างทางนะคะ เห็นไหมคะ มาดามแจ๋วก็สิเก็บพี่น้องมาตัน <coughs> หากินของข้างทางพี่น้อง ซิมให้เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งข้างทางบ่ล้างเนาะวิตามินหลายบ่ต้องล้างเนาะแซ่บๆอืม อืม แซ่บตัวล่ะ มันมีเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องล้างแต่ว่ามาดามแจ๋วใส่แบบว่าใส่มือล้างเอา <laughs> อืม แซ่บพี่น้อง เบิ่ง เต็มต้นเลยค่ะ เห็นบ่คะ ยืนกินให้พี่น้องเขาเบิ่ง แบบว่าอิหยังก็อ่า อ่าปลอดสารพี่น้อง มีแต่ฝุ่นเพราะว่ามันอยู่ข้างทางเนาะ <laughs> ฝุ่นก็บ่หลายดอกฝุ่นอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะดกอีหลีพี่น้องจ๋าเบิ่ง เบิ่ง ดกดกดก มาค่ะมา มาเก็บบักพุนนำกันเฮา ค่ะ แซ่บๆพี่น้อง สงสัยบ่ล้างพี่น้องมันแซ่บ ยืนกินมาตอนนี้ แล้วมันดีหม่องไหนพี่น้องฮู้บ่เพราะมันเป็นยาระบายเด้อบักพุนโนนี่เนาะค่ะเนาะถ้าดิบๆเฮาเอาไปดองก็เป็นแบบ เอ่อคือจังบักเอ่อพุทราดองนะคะแต่ว่าถ้ามันสุกแล้วมันก็เป็นยาระบายค่ะกินหลายๆเนี่ยก็เข้าห้องน้ำเด้อค่ะพี่น้องบ่ต้องกินยาอ่าดีท็อกเลยนะคะเป็นธรรมชาติเลยนะคะ สุดยอดพี่น้องจ้ะ มามากินกับมาดามแจ๋ว ใช้มือล้าง <laughs> เชื่อไหมเบิ่งพี่น้อง
นี่นะคะพี่น้องจ๋าทานตะวันงอนนะคะวันนี้ไม่หันหน้ามาทางมาดามแจ๋วนะคะ นะเห็นไหมคะ เรื่อง
เต็มท้องทุ่งเลยนะคะ ตัดกับวิวทิวทัศน์ภูเขาเนาะ ขายมุมสูงพี่น้องให้เบิ่งเห็นบ่คะ มุมสูงมากเลย มันงอนเนาะค่ะเนาะเพิ่นหันหน้า หันหันหันหลังให้มาดามแจ๋วหันหน้าให้เนาะค่ะเนาะ จะถ่ายไปทางนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ สวยมากนะคะ แต่ว่าเพิ่นงามเนาะค่ะเนาะเพิ่นนี่อุดมสมบูรณ์หลายเพิ่นสูง <laughs> เห็นบ่คะ ถ่ายมุมนี้ให้ดูนะคะ สวยงามมากนะคะ วันนี้ลมแรงมากเนาะ ลมแรงหลาย สวยจริงๆค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องจ๋า ตัวผึ้งก็เยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลยเนาะค่ะเนาะ สั่นๆนิดนึงนะคะ เพราะลมแรงมากพี่น้องจ๋า เนาะถ่ายให้เบิ่งวิวนะพี่น้อง ถ่ายเบิ่งวิวด้วยนะคะ เสียดายเนาะ เพิ่นหันหลังให้ เพิ่นงอนมาดามแจ๋วเพิ่นก็เลยหันหลังให้ค่ะ อ่าฝั่งนี้เป็นป่าทานตะวัน เรามาเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ วันนี้เนาะ โอ้พี่น้อง สะท้อนแดดแต่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแบบไหนคะ ก็คือว่าวันนี้มาดามแจ๋ว บ่สบายเป็นไข้หวัดยอดฮิตพี่น้องจ๋าแต่ว่า ไป ปะปนกับผู้คนบ่ได้เนาะ ก็เลยออกมาถ่าย วิวท้องทุ่งนาสวิสนะคะ ริมทะเลสาบด้วย แล้วก็แวะมาดูดอก ทุ่งนาชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ กับทุ่งดอกทานตะวันที่กำลังจะออกดอกนะคะ ยังออกไม่หมดนะคะฝั่งนี้ แต่อีกฝั่งหนึ่งออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ พร้อมกับวิวทิวทัศน์เนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ วิวทิวทัศน์สวยๆเลยนะคะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลอีกแล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวข้างบ้านก้อยเองเนาะค่ะเนาะ สะท้อนแดดนิดนึงนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ ลมแรงเลย สวยๆเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะ ไกลๆเนาะค่ะเนาะ งามพี่น้องจ๋า งามอีหลีเนาะค่ะ ทุ่งนาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะสวยมากทุกที่เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้มาดามแจ๋วกะเอาคลิปมาฝากพี่ๆน้องๆซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาวิวบรรยากาศเอ่อทุ่งนาเนาะค่ะ ของท้องทุ่งนาสวิตเซอร์แลนด์มาฝากกันริมทะเลสาบสวยๆมาฝากกันเนาะค่ะเฮาก็เปลี่ยนอ่าวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะค่ะบ่สำบายเฮาบ่สามารถเข้าไปอยู่นำกลุ่มคนได้หลายเนาะ เฮาก็เอ่อปลีกตัวไปอยู่กับธรรมชาติค่ะ อ่ ธรรมชาติบำบัดเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ค่ะ ก็ฝากคลิปมาดามแจ๋วในเด้อค่ะเด้อพี่ๆน้องๆเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์นะคะฝากกด Subscribe ด้วยนะคะผู้ใดที่มาคลิปเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ